เราจะกระตุ้นการตอบสนองของสมอง ที่เราจะวาร์ปจิต ด้วยวิธีการถอดรหัส Infinity Code ซึ่งเป็นรหัสของการสั่นสะเทือนอานุภาพของ ฮิกโบซอน อานุภาพของพระเจ้าที่มีอยู่ใน จิตวิญญาณของเรา และเรากำลังจะเชื่อม กับคลื่นความถี่พิเศษ เพื่อที่จะตื่นรู้ในระดับของ Super Consciousness สมองของเรากำลังเปิด ใช้งาน ที่ทำให้เซลล์ 96 ล้านเซลล์ กระตุ้นการทำงานของ Third Eye หรือตาที่ 3 กระตุ้นการตอบสนองของการหยั่งรู้ในระดับปัญญาญาณ ในระดับของ Supernatural ในระดับของสุดยอดมนุษย์พันธุ์ใหม่ ที่เราทุกคน กำลังเปิดวงจร เปิดสวิตช์ จิตวิญญาณ ที่ทรงพลังที่สุด เพื่อให้สมองและจิตวิญญาณของเรา ได้รับการเชื่อมต่อกัน โดยวิธีการนี้ จิตจะสั่งการไปยังสมอง เหมือนกับบอส ที่สั่งการไปยัง manager เหมือนกับ CEO ที่เป็นจิต ซึ่งกำลัง command หรือว่ากำลัง ควบคุมกำลังสั่งการไปยังสมอง ให้เกิดปฏิกิริยาทางควอนตัมนั่นคือการตื่นรู้ของสติอย่างลึกซึ้ง ซึ่งกระบวนการนี้คือการวาร์ป จิตที่เราเรียกว่า Infinity Code เป็นการถอดรหัส ถอดวงจรของสมอง เป็นการเชื่อมต่อจิตวิญญาณของเรา ที่สมบูรณ์แบบที่สุดผ่าน คลื่นความถี่ ที่กำลังเชื่อมโยงการตื่นรู้ของสติสัมปชัญญะ เข้าสู่การตื่นรู้ของจิตสำนึกใหม่ เข้าถึงความรู้สึก ของความปิ๊งแวบ ที่เรากำลัง ปลดล็อกศักยภาพที่ยอดเยี่ยมที่สุดในสมองของเรา และนี่คือกระบวนการ ที่เป็นวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ควอนตัม ที่เรากำลังค้นพบอานุภาพของฮิกโบซอนอานุภาพของพระเจ้าที่อยู่ในตัวเราอานุภาพของจิตวิญญาณ ที่กำลังตื่นรู้และเบิกบาน ในระดับ พลาสมาในระดับ bio cell ในระดับ อนุภาคของควาร์ก หรือสตริงที่กำลังสั่นสะเทือนคลื่นสมองหรือสั่นสะเทือนการวาร์ปทางควอนตัม ที่ทำให้พวกเราทุกคน ได้รู้สึกถึงการมองเห็นชีวิต ได้ค้นพบประสบการณ์และการตื่นรู้ของสติสัมปชัญญะได้ค้นพบวิธีการ ของการวาร์ปจิตของการตื่นรู้ของสติปัญญาขั้นสูงสุด ที่ทำให้เรา ที่ทำให้เราทุกคน ตระหนักรู้ในชีวิตอย่างแท้จริง กระบวนการนี้คือวิทยาศาสตร์ ของการ โปรแกรมจิต ที่จะทำให้เราค้นพบความสำเร็จ ดึงดูด สิ่งที่เราปรารถนา และสามารถใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อย่างมีความสุข และเต็มไปด้วย ความสำเร็จ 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 ที่ไม่มีขีดจำกัด นี่คือกระบวนการของการวาร์ปโค้ด วิธีการจูนจิต ที่ทำให้เราค้นพบ สุดยอดวิธีการใช้ชีวิตของมนุษย์พันธุ์ใหม่ ที่เราเรียกตัวเองว่า Super Natural คลื่นความถี่หรือคลื่นไฟฟ้า ที่กำลังเชื่อมจูนผ่านไปใจกลางสมองของเราในขณะนี้ กำลังทำปฏิกิริยา ให้สมองเกิดปฏิกิริยาทางเคมี ไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นการตอบสนองของความสงบสุข การตื่นรู้ของจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้ง ด้วยการหลั่งสารโดพามีน สารเอนโดฟิน สารเซโรโทนิน สารออกซิโทซิน หรือแม้แต่สาร DMT ที่ทำให้เกิด ปฏิกิริยา ของสมอง และการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง มันคือวิธีการวาร์ปจิต วิธีการโค้ช ที่เรียกว่า warp jumping หรือวิธีการที่เราเรียกว่า Spiritual Jumping มันเป็นการสั่นสะเทือนสนามควอนตัม ที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาของคลื่นไฟฟ้า และการตื่นรู้ของสมอง อย่างแท้จริง เราคือผู้สร้าง เราคือจิตวิญญาณ ที่กำลังตื่นรู้ ในชีวิตของเรา อย่างแท้จริง